สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราต้องการเห็นอนาคตที่คนไทยมีสุขภาพกระดูกและข้อที่ดี และความมุ่งมั่นของเราได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูก เพื่อให้มั่นใจว่างานของพวกเขาจะนำมาซึ่งความสุขของผู้คน
เพราะว่าเราคิดว่าศาสตร์ของความเป็นออร์โธปิดิกมีทั้งกลศาสตร์ มีชีวกลศาสตร์ ซึ่งเป็นโครงสร้างของร่างกาย ชอบมากครับ เพราะว่าทุกๆวิถีทางขอให้มีเหตุและผลก็จะนำไปสู่การรักษาการดูแลที่ดีได้ ราชวิทยาลัยออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยในยุคที่ผมเติบโตมาเป็นสมาคมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยนั้น เพราะบ่มให้ผมมีความภาคภูมิในความเป็นออร์โธปิดิกไทย ในการให้เป็นทั้งแพทย์เป็นทั้งครู มีหน้าที่ในการเป็นนักวิจัย วันคืนที่เปลี่ยนผ่านไปก็ทำให้ผมเติบโต แล้วก็รู้สึกถึงพระคุณนี้ หากเรามีโอกาสที่เราได้ช่วยราชวิทยาลัยออร์โธปิดิกที่เป็นอีกหนึ่งบ้านที่ช่วยทำให้ผมเติบโตมามีทุกวันนี้ได้ ก็อาสาตัวเองเข้ามาช่วยในตำแหน่งของประธานราชวิทยาลัยครั้งนี้นะครับ
RCOST มุ่งเน้นการพัฒนาความรู้ด้านการป้องกันและรักษาโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก สนับสนุนการปฏิบัติที่มีจริยธรรม และส่งเสริมการเติบโตทางวิชาชีพในหมู่ศัลยแพทย์กระดูกและข้อไทย เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เรากำลังเชื่อมช่องว่างระหว่างผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูก และองค์กรวิชาชีพอื่นๆ รวมถึงประชาชนทั่วไป โดยการเผยแพร่ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการป้องกัน และการรักษาสภาพกระดูกและข้อต่อ ผ่านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้โดยเฉพาะ เราเชื่อว่าความรู้คือพลัง นั่นเป็นเหตุผลที่เราใช้แพลตฟอร์มสื่อต่างๆ เพื่อเผยแพร่ความตระหนักรู้เกี่ยวกับสุขภาพของกล้ามเนื้อและกระดูก เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลที่จำเป็นในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง
พูดถึงเทคโนโลยีที่จะมาช่วยพวกเราหมอออร์โธก็คุ้นชินกับกลไกชีวกลศาสตร์และเครื่องมือเครื่องมือที่มี mechanic อยู่มากนะครับ เลื่อยไฟฟ้า สว่านเจาะ ในยุคที่ผมเป็นแพทย์ประจำบ้าน มีความภาคภูมิมาก โอ้โห แผ่นโลหะที่จะมาดามกระดูก ทำแผลเล็กแผลใหญ่ นี่ใช้ฟลูออโรสโคปตัวเครื่องรังสีที่จะไม่ต้องใช้ภาพเอ็กซเรย์สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าเออเทคโนโลยีนี่คือช่วยทำให้แพทย์โดยเฉพาะศัลยแพทย์เนี่ยมีความเที่ยงตรงแม่นยำมากขึ้น เทคโนโลยีพัฒนาไปเรื่อยนะครับ ตั้งแต่การใช้เครื่องมือที่เป็นพื้นฐานทาง mechanic ก็มาถึงด้านด้านดิจิทัล มาถึงทางด้าน robotic เราเห็นเทคโนโลยีของเซลล์ในการที่ทดแทนกระดูกอ่อน เทคโนโลยีที่มาปลูกในการที่จะทดแทน อวัยวะหรือการผ่าตัด การทดแทนเส้นประสาท หรือการทำให้แผลหรือเนื้อเยื่อติดสมานได้อย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันมีเรื่องของการใช้ artificial intelligence เข้ามาช่วยนะครับ ช่วยเราทั้งในด้านของการค้นคว้าข้อมูล ช่วยเราในเรื่องของการวินิจฉัย ช่วยในเรื่องของการแนวทางการรักษา และการเขียนตำราหรือการวิจัย เราต้องตามให้ทัน เพราะว่าเราจะเป็นผู้ใช้ เราจะไม่เป็นทาสของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อเราจะตามไม่ทัน เราจะเป็นผู้ใช้ เราต้องคอย สังเกตและสม่ำเสมอในการที่จะเรียนรู้สิ่งที่จะเข้ามาใหม่ๆ เราจะต้องไม่ปิดตัวเองในการที่จะน้อมรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ โลกจะที่จะเปลี่ยนแปลงไปทุกๆด้าน พวกเราราชวิทยาลัยออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยก็จะจัดพื้นที่จัดโอกาสให้พวกเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำพาสิ่งที่มีของคนที่มีมาพบคนที่ยังไม่มี การประชุมต่างประเทศ นำพาให้พวกเขาเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราในประเทศ หรือนำพาพวกเราออกไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนของเรามีกับชาวต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้ครับมันคือการ lifelong learning เราอย่าหยุดนิ่ง อย่าเพิ่งท้อถอย อย่าเพิ่งเบื่อว่า เอ๊ะมาวันนี้ ปีสองปีล้าหลังแล้ว แต่ทุกๆสิ่งที่ก้าวไปคือความก้าวหน้าที่จะยังประโยชน์ต่อประชาชนสังคมของเรา ยังประโยชน์ต่อพี่น้องของเราให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ครับ เรามาร่วมมือกันในการตามให้ทัน และหลาย ๆ ครั้งเราเป็นผู้นำในการที่จะทำเทคโนโลยีนี้ให้ชาวโลกนี้ได้ใช้ประโยชน์ กับราชวิทยาลัยออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยของแพทย์ออร์โธปิดิกไทยครับ Belief Unity Respect และ Trust ครับ และต่อไปนี้ขอเชิญพบกับคณะกรรมการบริหารราชวิทยาลัยออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยครับ